สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรญา เพชรขจร นักศึกษาหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต รุ่นที่ 11 ชั้นปีที่ 4 วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลานะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการนั่งฐานสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ค่ะสำหรับการนั่งฐานนะคะ เป็นการช่วยให้ฝีเย็บและช่องคลอดแห้งเร็วนะคะ สมานแผลจากการคลอด มักทำหลังจากอาบน้ำนะคะ โดยนั่งบนเก้าอี้เจาะรู ให้ฝีเย็บนะคะ อยู่ตรงกลางรูนะคะ จากนั้นนะคะ เอาเก้าอี้นะคะมาวางไว้แล้วก็เอาควันรมนะคะโรยสมุนไพรค่ะ สามารถนั่งฐานได้เมื่อหลังคลอดปกติ 7 วันวันละไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ ติดต่อกันไม่เกิน 1 สัปดาห์สำหรับการผ่าคลอดนะคะ การนั่งฐานไม่แนะนำนะคะ ค่ะต่อไปนะคะดิฉันนะคะก็จะให้แผ่นพับนะคะ ให้คุณแม่ๆทุกคนนะคะ ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการนั่งฐานนะคะ ค่ะ ให้คุณแม่นะคะดูตามไปเลยนะคะ ค่ะประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของการนั่งฐานก็คือ 1นะคะ ช่วยฝีเย็บและช่องคลอดแห้งเร็ว 2 ช่วยขับน้ำข้าวปลา 3 ลดอาการอักเสบและติดเชื้อในช่องคลอดค่ะ และ 4 นะคะ ช่วยให้มดลูกกระชับขึ้นด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเตาถ่าน ถ่าน 2 เก้าอี้เจาะรู 3 ไม้คีบ 4 กะลาด้านที่มีรูค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสมุนไพร สมุนไพรที่ใช้ก็จะมีไพร ขมิ้นอ้อย ใบหนาด ว่านน้ำ ผิวมะกรูด ว่านชักมดลูก ขมิ้นชัน ว่านนางคำ กำยาน การบูร และพิมเสนนะคะ คุณแม่สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างในแผ่นพับนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขั้นตอนการนั่งฐานนะคะ1นะคะ เตรียมสูตรยาสมุนไพรนะคะนำมาบดนะคะ ให้เป็นผง จากนั้นนะคะนำไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าสมุนไพรไว้นะคะ เราก็พักไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ2ค่ะ เรามาเผาถ่านให้ติดไฟจนแดงนะคะ ไม่มีควันหลังจากนั้นนะคะ คีบถ่านใส่หม้อดินขนาดเล็กค่ะ ประมาณครึ่งหม้อ โดยมีภาชนะที่ทนความร้อนนะคะ วางใต้ก้นหม้อค่ะ จากนั้นนะคะโรยสมุนไพรค่ะ ลงบนถ่านที่อยู่ในหม้อนะคะ แล้วนำกะลามะพร้าวที่มีรูนะคะ มาครอบปิดหม้อไว้ค่ะ 3นะคะนำเก้าอี้ไม้ที่เจาะรูตรงกลางนะคะ มาวางครอบหม้อไว้ค่ะ แล้วให้หญิงหลังคลอดนะคะ นั่งบนเก้าอี้โดยเปิดผ้าคลุมเก้าอี้ไว้นะคะ เพื่อให้ความร้อนที่โรยสมุนไพรนะคะรมบริเวณช่องคลอดและฝีเย็บนะคะ โดยใช้เวลาในการนั่งฐานประมาณ 15-20 นาทีนั่นเองค่ะ นอกจากจะมีประโยชน์กับการนั่งฐานนะคะ ข้อควรระวังของมันก็คือ 1นะคะ หญิงหลังคลอดที่มีอาการอ่อนเพลียนะคะ มีอาการเวียนศีรษะนะคะ ไม่แนะนำ 2 ไม่ใช่ความร้อนที่มากเกินไปในการนั่งฐานนะคะ และไม่นั่งใกล้เตาถ่านจนเกินไปค่ะ และ 3 นะคะ ในระหว่างนั่งฐานนะคะ ไม่ควรมีเปลวไฟค่ะ ข้อห้ามนะคะ 1. หญิงหลังคลอดนะคะที่มีไข้สูง 37.5 องศาเซลเซียส 2. หญิงหลังคลอดที่มีอาการตกเลือด และ 3. หญิงหลังคลอดที่มีอาการแพ้สมุนไพรหรือมีอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้สมุนไพรนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับการนั่งถ่านในหญิงหลังคลอดนะคะ ก็คุณแม่ๆสามารถทำได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เป็นการบริบาลของหญิงหลังคลอดนะคะ เป็นภูมิปัญญาไทยที่สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัยนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อหญิงหลังคลอด เนื่องจากช่วยแผลฝีแห้งเร็วขับน้ำคาวปลาค่ะมดลูกกระชับนะคะ หวังว่าในวันนี้นะคะ คุณแม่ๆหลายๆท่านคงจะได้ความรู้ และก็นำไปปฏิบัติได้นะคะ ก็ถ้าคุณแม่ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้ในแผ่นพับที่แจกไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ